คำเตือน นิยายเรื่องนี้เหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุตั้งแต่ สิบสาม ปีขึ้นไป มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง เพศ และการใช้คำหยาบ บุคคลและสถานที่ในนิยาย เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง
อินทรีแอบอมยิ้มกรุ้มกริ่มอยู่คนเดียว ที่อย่างน้อยศึกในครั้งนี้ เขาเองก็มีชัยไปกว่าครึ่ง เดินหมากรุกนำหน้าเมฆาไปแล้วหนึ่งก้าว เขาคิดในใจไปว่า เมฆาวายุภักษ์นั้นกำลังมีใจให้กับเขาแน่นอน ไม่มากก็น้อยละงานนี้ ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกสนุกขึ้นมาจริงๆจนเขารู้สึกลืมความเจ็บปวดที่เพิ่งถูกยิงที่ไหล่ไปเลย อินทรีพาเมฆาเดินเข้าไปในตัวบ้านที่ทำขึ้นจากไม้สัก ภายในประดับตกแต่งด้วยวัตถุหาง่าย ล้วนมีแต่ของที่ราคาไม่ได้สูงมาก เน้นตกแต่งสไตล์แบบอบอุ่นสบายตา เมฆารับรู้ได้ถึงความเรียบง่ายของเจ้าของที่อยู่อาศัยนี้ว่าเป็นคนง่ายๆ ธรรมดาธรรมดา และยังใจเย็นมากอีกด้วย คนอย่างอินทรีเดชดำรงเนี่ยนะ เป็นคนใจเย็น ไอ้ฟอยล่ะอัมพร ยังไม่เห็นหน้า น่าจะยังอยู่ในห้องนะคะ มันจะนอนหลับไปถึงไหนกันเนี่ย คุณเหี่ยวมีอะไรบอกอัมพรได้นะคะ เดี๋ยวอัมพรจัดการให้ค่ะ งั้นไปตามมันมาปะ ได้ค่ะคุณเหี่ยว จริงๆแล้ว อินทรีไม่ได้คิดเกรงใจอะไรอัมพรเขานักหรอก เพียงแต่สำหรับเขาแล้วฟอยคือคนที่รู้ใจเขามากที่สุด คนที่ไม่ต้องอธิบายอะไรมากก็เข้าใจกันได้อย่างง่ายดาย เพราะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กจนโต เด็กกำพร้าที่โตมาด้วยกัน เพราะงั้นจึงมีแค่ฟอยที่พูดมึงกูกันได้สนิทปากสนิทคำที่สุด อินทรีไม่ชอบให้ใครมาเรียกเขาว่าคุณชาย เจ้านาย หรือท่านหัวหน้า หรือปฏิบัติกับเขาด้วยอะไรที่มากเรื่อง หรือมีพิธีรีตองอะไร ส่วนใหญ่คนที่แก๊งจึงจะเรียกเขาว่าอินทรีหรือไม่ก็เรียกว่าคุณเหี่ยว เหมือนที่อัมพรเรียกเท่านั้น เมฆาจึงรู้สึกแปลกใจนิดๆว่าเขาเป็นหัวหน้าแก๊งจริงหรอ อัมพรยกน้ำเปล่ามาวางตรงหน้าให้กับเมคา แล้วนั่งลงกับพื้นไม้ที่ขัดจนเงาวับ ก่อนที่สักพัก ฟอยจะเดินสีหูสีตาเข้ามาภายในห้องรับแขก แล้วก็ต้องตกใจเมื่อเห็นเมคามานั่งหน้าตึงอยู่ภายในแก๊งของตน อ๋อ คุณเมคา ฟอยตื่นตัวขึ้นมาทันทีเมื่อได้พบเมคา ก่อนที่เขาจะเดินตรงดิ่งเข้าไปนั่งข้างๆอินทรีที่กำลังดื่มน้ำเปล่าเข้าไปหลายแก้วด้วยความกระหายน้ำ เพราะเขาเสียเลือดไปมาก แต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเขาได้รับบาดเจ็บมา เพราะเขาเอง จงใจปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ มึง ยอมมาได้ไงวะ ถามเขาดูสิ อินทรีและฟอยกระซิบกระซาบกันจนเมคาหันไปมองด้วยสายตาดุแปลกๆ แบบไม่ชอบใจนัก จนฟอยเองต้องร้องบรืเสียงหลงออกมา มึงไปล้างหน้าล้างตาแล้วไปจัดห้องให้คุณเมคาเขาด้วย คุณเมคา เขาจะพักกับเราคืนนี้ หา ฟอยร้องเสียงหลง พร้อมกับหันไปมองหน้าเมคาที่กำลังทำหน้าตกใจพอกัน ใครบอกนาย ผมบอกเอง ไปทำตามที่บอกได้แล้วฟอย อินทรีเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นทรงพลัง ฟอยจึงลุกขึ้นจากเก้าอี้เพื่อไปปฏิบัติตามคำสั่งของหัวหน้าแก๊งทันที ไปแล้วนะ ฟอยตอบเสียงอ่อย เวลาทำเสียงดุและสีหน้าจริงจังแบบนี้ อินทรีน่ากลัวที่สุด แม้แต่เมคาก็ไม่กล้าพูดอะไร เมื่อฟอยเดินลับสายตาไปแล้ว อินทรีถึงกับทรุดตัวลงนั่งพิงที่เก้าอี้ เขากัดฟันแน่นแล้วเงียบไปนาน ราวกับอดทนต่อความเจ็บปวดเอาไว้ตลอดเวลา เสียงหายใจเข้าออกแรง ดังมากพอจนอีกฝ่ายรู้สึกเป็นห่วงขึ้นมาจากใจ ก็เขาเป็นคนช่วยชีวิตเรานี่แหละ ห้องนอนอยู่ไหน หืม ถามว่าอยู่ไหน ห้องนอนน่ะ ไอ้ฟอยกำลังไปจัดให้ คุณง่วงแล้วเหรอ หมายถึงห้องนายน่ะ เดี๋ยวพาไปพัก อินทรียิ้มกลิ่มขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อได้ยินเมคาเอ่ยคำพูดที่แสนห่วงใยตัวเองออกมาตรงๆ คนอย่างเมคาไม่ว่าเวลาไหนสถานการณ์ใดๆ หรืออารมณ์แบบไหน ก็หน้านิ่งอยู่เสมอจริงๆเลย เวลาอย่างนี้เขาก็ยังพูดออกมาด้วยน้ำเสียงและใบหน้านิ่งๆอยู่ดี แตกต่างจากแววตาที่แสนห่วงหาอาทร มันบอกกับอินทรีได้อย่างชัดเจนเลยว่าเมคาเป็นห่วงเขามากแค่ไหน ขอบคุณนะคะ ที่เป็นห่วง ไม่ได้ <coughs> น้ำสีแดง ไหลทะลักออกมาจากปากของอินทรีจนเต็มฝ่ามือ เลอะเต็มใบหน้า เปิดลงไปยังเสื้อที่ตอนนี้กลายเป็นสีแดงสด เมคาเบิกตากว้างตกใจจนตัวสั่นจนทำอะไรไม่ถูก เป็นร้อยเป็นพันครั้งนับไม่ถ้วนที่คนอย่างเขาเคยเห็นผู้บาดเจ็บล้มตายมาต่อหน้าต่อตา แต่กับอินทรี ทำไมถึงได้ ทำให้เขาใจสั่นได้ถึงขนาดนี้ กลัวเหรอ กลัวว่าเขาจะเป็นอะไรไปงั้นเหรอ นาย ทำไม กระสุนยังเอาออกไม่หมดอีกเหรอ หรือว่าเป็นกระสุนอาบยาพิษ ผมไม่รู้ เมคาตกอกตกใจจนพูดผิดพูดถูก เราที่นี่ ไม่มีหมอเหรอ ไอ้ฟอยไง มันจัดห้องให้คุณอยู่ไง เดี๋ยวมันก็มา จะบ้าเหรอ เจ็บหนักขนาดนี้ ห้องอยู่ไหน รีบบอกมา เดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวพาไปเอง เมคาพยุงตัวของอินทรีขึ้นมา ก่อนยกไหล่กว้างข้างซ้ายของอินทรี มาพาดไว้บนบ่าของตัวเขา แล้วพาเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นสอง สีหน้าตื่นตระหนกของเมคาทำให้อินทรีพอใจยิ่งนัก เขาแอบส่งยิ้มให้กับฟอยที่ยืนหลบอยู่ใต้บันไดข้างกับห้องครัว พร้อมชูนิ้วหัวแม่โป้ง ยกขึ้น เพื่อเป็นการชื่นชมให้กับฟอยที่แอบเอาน้ำมะเขือเทศสดปั่นวางสลับกับแก้วน้ำเปล่าของอินทรีเพื่อให้อินทรีดื่มเข้าไป เขาแกล้งสำลักมันออกมาเป็นเลือดอย่างที่เห็น ก็เพราะอินทรี แอบส่งข้อความถึงฟอยตลอดเวลา บวกกับเครื่องมือติดตามตัวที่ฟอยประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ เรื่องสติปัญญาอันชาญฉลาดของฟอย ไม่มีใครเกินเขาแล้ว แต่คนที่ฉลาดล้ำเลิศยิ่งกว่าฟอยจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก อินทรีเดชดำรง
จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องปริยวิทย์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ